สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอมดช่อง mod mom wow คลิปนี้เป็น Social Security EP ที่ 18 แล้ว เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนสงสัยเกี่ยวกับเรื่อง Medicare นะคะ มีคุณผู้ชมถามมดค่ะว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้เราใช้สวัสดิการประกันสุขภาพของรัฐ เช่น Medicaid หรือว่า Medi-Cal ของรัฐแคลิฟอร์เนีย ถ้าเกิดตอนอายุ 65 จำเป็นที่จะต้องไปสมัคร Medicare หรือไม่อย่างไร คลิปนี้มดก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้นะคะ ก็เดี๋ยวมดจะสรุปข้อมูลให้ฟังในแต่ละประเด็นนะคะ ข้อมูลที่มดได้มานี้มดก็นำมาจากเว็บไซต์ของ Social Security แล้วก็ medicare.gov รวมไปถึงมดก็ไป ศึกษาหาข้อมูลมาจาก CMS ที่เขาเรียกว่า Center of Medicare and Medicaid Service นะคะ เดี๋ยวจะสรุปรายละเอียดให้ทุกคนฟังค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับคำว่า Medi-Cal Medicaid และ Medicare นะคะ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร สรุปง่ายๆเนี่ยก็คือไอ้ Medi-Cal เนี่ยมันเป็น Medicaid ของรัฐแคลิฟอร์เนีย แล้ว Medicaid เนี่ยมันเป็นประกันสุขภาพสำหรับคนที่มีรายได้น้อย ซึ่งคนที่จะมีสิทธิ์ได้รับประกันสุขภาพของรัฐตัวนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับเกณฑ์ฐานรายได้นะ แล้วในส่วนของ Medicare Medicare เป็นประกันสุขภาพของรัฐในระดับ Federal รัฐบาลกลาง ซึ่งจะเป็นประกันสุขภาพของคนสูงอายุ 65 ปีขึ้นไป แล้วก็จะคุ้มครองคนพิการบางกลุ่มค่ะ ตอบคำถามที่ว่า ถ้าตอนนี้คุณรับสวัสดิการประกันสุขภาพของ Medi-Cal หรือ Medicaid แล้วพออายุ 65 ปีเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปสมัคร Medicare หรือไม่ เอาประเด็นนี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าพอคุณอายุครบ 65 ปีเนี่ยคุณจะมีสิทธิ์สมัครประกันสุขภาพ Medicare นะคะ ซึ่งคุณจะได้สิทธิ์สมัครทั้ง Part A แล้วก็ Part B ในกรณีของคนที่อาจจะ Early Retire ตอนที่อายุ 62 แล้วคุณไปเคลมเงินเกษียณ Social Security Benefit แล้ว อันนี้เนี่ยพอคุณอายุ 65 เนี่ยทางระบบเนี่ยบางครั้งเขาจะขึ้นทะเบียน Medicare ให้คุณโดยอัตโนมัติ อันนี้บางครั้งนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็จำเป็นที่จะต้องไปลงทะเบียนด้วยตัวเองด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยทำผ่านทางออนไลน์ในเว็บไซต์ของ Social Security โดยที่คุณไปสร้าง Account ได้นะคะ ก็คือเป็น My Social Security นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นวิธีการสมัครที่สะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายมากๆในการสมัคร Medicare ตอนที่คุณอายุ 65 ปีค่ะ ถามว่าถ้าอายุ 65 สมัคร Medicare แล้ว แล้วไอ้สิทธิ์ที่เคยได้ Medicaid หรือ Medi-Cal พวกนี้มันจะหายไปหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณรับสวัสดิการประกันสุขภาพ Medicaid หรือ Medi-Cal ของรัฐแคลิฟอร์เนียอยู่ตอนนี้ มันไม่ได้หายไปไหน แต่ว่ามันจะเปลี่ยนบทบาทมาทำหน้าที่เพื่อที่จะช่วยจ่าย ค่าใช้จ่ายที่ Medicare ไม่ครอบคลุมนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็น Copay หรือ Deductible ที่ต้องมีค่าใช้จ่ายร่วมนั่นเองค่ะ ในรัฐแคลิฟอร์เนียจะมีคนที่ได้สวัสดิการทั้ง Medicare แล้วก็ Medi-Cal รวมกันนี้เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็น Dual Eligible หรือมีชื่อเล่นที่เรียกว่า Medi Medi ในกรณีของคนที่ได้เป็น Full Coverage หรือ Full Dual เนี่ยนะคะ ก็คือได้รับความคุ้มครองทั้งสองแบบเนี่ยเต็มกรณี ก็จะทำให้ไอ้ Medi-Cal ที่เขาถืออยู่เนี่ยมันช่วยจ่ายค่าเบี้ยประกัน ค่า Copay ค่า Deductible ในส่วนของ Medicare ด้วยอะค่ะ มดขอยกตัวอย่างให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณได้รับสวัสดิการประกันสุขภาพ Medicaid หรือว่าเป็น Medi-Cal ของรัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งเป็น Full Medi-Cal หรือ Full Medicaid ก็คือได้รับสวัสดิการแบบครบถ้วนเต็มรูปแบบ และคุณยังได้สิทธิ์ Dual Eligible ของ Medicare ด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นจะทำให้ไอ้ Medicaid หรือ Medi-Cal เนี่ยมันทำหน้าที่ช่วยจ่ายเบี้ยประกัน Part B แล้วก็จ่าย Copay จ่าย Deductible ของ Part A B ของ Medicare ให้กับคุณด้วยอะค่ะ ในกรณีที่คุณอาจจะได้สวัสดิการแค่บางส่วนหรือว่าที่เขาเรียกว่าเป็น partial เนี่ยนะคะ ในส่วนของ Medi-Cal หรือว่า Medicaid คุณก็อาจจะต้องจ่ายเบี้ยประกันรายเดือนบางส่วนก็คือได้ส่วนลดเวลาที่คุณไปสมัคร Medicare ตอนที่คุณอายุ 65 เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่หรือทางระบบเนี่ยเขาจะคำนวณเบี้ยประกันเองตามฐานรายได้ของคุณนะคะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายเต็ม คือคุณจ่ายแค่บางส่วน ถามว่าถ้าตอนนี้เรารับสวัสดิการ Medicaid หรือ Medi-Cal อยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดเราอายุ 65 แล้วไปสมัคร Medicare เนี่ย ขอสมัครเฉพาะ Part A ได้ไหม ไม่อยากได้ Part B ไม่อยากจ่ายค่าเบี้ยประกันของ Part B ทำได้หรือเปล่า คือในความคิดในตามทฤษฎีเนี่ย เราก็ไม่อยากจะจ่ายเงิน ไม่อยากจะเสียเบี้ยประกัน Part B ใช่ไหมคะ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ยก็คือไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำในที่นี้เนี่ย เนื่องจากว่าที่มดอธิบายไปเมื่อก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้รับสวัสดิการ Medicaid หรือ Medi-Cal ของรัฐแคลิฟอร์เนียอยู่แล้วเนี่ย เหมือนกับว่าคุณถ้าเกิดว่าคุณได้สิทธิ์เป็น partial หรือเป็น full coverage ตรงนี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะจ่ายแบบว่าช่วยคุณจ่ายพรีเมียมหรือเบี้ยประกันของ Medicare Part B นั่นเอง ดังนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องแบบปฏิเสธหรือว่าไม่สมัครนะคะ แต่ว่าถ้าคุณยืนยันว่าไม่เอาฉันไม่เอา Part B จริงๆ อะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีปัญหาในอนาคต เนื่องจากว่าพอคุณอายุ 65 คุณมีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียน แต่คุณไม่ยอมลงทะเบียนเนี่ย คุณจะโดนเสียค่าปรับที่เขาเรียกว่า late enrollment penalty นะคะ พอในอนาคตแล้วแบบคุณจะต้องไปจ่ายเบี้ยประกันเพิ่มขึ้นแบบประมาณ 10%ของจำนวนปีที่คุณ delay ออกไปหรือคุณไม่ยอมสมัครนั่นเอง ดังนั้นสมัครไปเลยค่ะทั้ง Part A Part B นะ เพราะว่าถ้าได้สวัสดิการ Medicaid หรือว่า Medi-Cal อยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะช่วยคุณจ่าย Medicare Part B เนี่ยบางส่วนหรือเต็มจำนวนมันขึ้นอยู่กับฐานรายได้ของคุณนั่นเองค่ะ จากที่มดไปทำ research หาข้อมูลมาได้เนี่ยนะคะ หลาย ๆ เว็บไซต์เนี่ยเขาก็แนะนำแนวทางปฏิบัติเอาไว้ให้นะคะ เขาก็บอกว่าอย่างแรกเนี่ยคุณก็ควรที่จะสมัคร Medicare Part A กับ Part B ไปก่อนเมื่อคุณอายุครบ 65 ปี เพื่อให้คุณมีสิทธิ์พื้นฐานครบ แล้วต่อมาเนี่ยเขาก็แนะนำให้คุณเนี่ยนะคะไปคุยกับ Case Worker หรือแจ้งกับเจ้าหน้าที่ Medicaid หรือ Medi-Cal ในรัฐแคลิฟอร์เนียของคุณ คือขอให้เขาพิจารณาให้คุณเป็น dual eligible นะคะ หรือขอให้มีสิทธิ์ทั้ง 2 แบบนะคะ เพื่อที่จะให้ Medicaid หรือว่า Medi-Cal เนี่ยช่วยจ่ายเบี้ยประกัน Medicare Part B ของคุณนั่นเอง แล้วก็ Copay Deductible ต่างๆนะคะ และเขาก็แนะนำมาด้วยค่ะว่า ถ้าเกิดว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะมีเงื่อนไขทางรายได้ คุณอาจจะมีทรัพย์สิน คุณอาจจะมีเงินในธนาคารที่เป็น saving ของคุณนะคะ เขาก็จะช่วยคุณตรวจสอบว่าคุณเข้าข่ายโปรแกรมที่เขาเรียกว่า Qualified Medicare Beneficiary หรือเปล่าที่เรียกว่า QMB นะคะ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยเขาจะช่วยจ่ายเบี้ยประกัน แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆของ Medicare ถ้าเกิดว่าคุณมีคุณสมบัติตรงตามที่เขากำหนดนะคะ และนอกจากนี้เขาก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ Medicare หรือว่าแล้วก็ Medi-Cal หรือ Medicaid ถ้าเกิดว่าคุณได้ 2 สิทธิ์นี้แล้วใช่ไหมคะ คุณก็สามารถที่จะไปเลือกแผน Medicare Advantage ก็ได้ไอ้ Medicare Advantage เนี่ยมันคือ Medicare Part C มดเคยอธิบายไปแล้วนะคะ คุณก็สามารถที่จะไปเลือกในแบบของ Dual Eligible หรือที่เขาเรียกว่าเป็น D-SNP ก็ได้ เพื่อที่จะให้แบบเพื่อคุณจะได้บริการแบบรวมหรือแบบแพ็กเกจซึ่งมันก็จะคุ้มครองค่ายา ค่าฟัน แล้วก็ค่าตาด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณจะต้องไปตรวจสอบก่อนว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ Medicare Part C เนี่ย คุณต้องไปดูว่าในพื้นที่ที่คุณอยู่เนี่ยเขามีโปรแกรมตัวนี้เสนอหรือไม่นะคะ มดหวังว่าคลิปนี้จะตอบคำถามคาใจใครหลายคนและทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์เรื่อง Medical Medicaid Medicare เพิ่มมากขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe ช่อง mod mom wow อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาที่มดไปตอบคอมเมนต์หรือลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาด ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่มาช่วยมดตอบคำถามแล้วก็แชร์ประสบการณ์ตรง ขอให้ทุกคนมีวันดีๆรักษาสุขภาพแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย